สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับโฟก KR Smart Car ครับ วันนี้นะครับผมจะมาจัดโปรโมชั่นให้กับ Mitsubishi Triton 2.4 Ultra เกียร์ธรรมดา 4 ประตูยกสูงปี 2023 กันครับ กับคันนี้นะครับผมราคาตอนนี้นะครับ 689,000 บาทวันนี้เหลือเพียงแค่ 649,000 บาทเท่านั้นครับ รับไปเลยทันที 40,000 บาทครับผม และที่สำคัญนะคันนี้รถวิ่งแค่ 400 โลเท่านั้นเองครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มดูเริ่มชมกันได้เลย ดีไซน์ด้านหน้าคือเป็นโฉมปัจจุบันทั้งหมดเลยนะครับ ได้กล้องรอบทิศทางมีกล้องด้านหน้านะครับ เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีทั้งหมด 1 2 3 4 จุดด้วยกันนะครับ แล้วก็ชุดไฟหน้าก็คือดีไซน์ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูทางด้านของเครื่องยนต์กันก่อนครับผม มาดูกันใกล้ๆได้เลยนะครับ เครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์เดิมๆเลยนะครับ ไม่ได้มีการปรับแต่งใด ๆ มาทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของทางด้านการรับประกันเนี่ยก็คือเข้าศูนย์ได้เลยนะครับ warranty ศูนย์อยู่ตามปกติเลยครับผมนี่รถเดิมทั้งหมดเลยนะครับ อุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำไม่มีอย่าง แน่นอนนะครับ โอเคครับผมอ่ะเดี๋ยววนไปดู รอบๆตัวรถกันนะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหนก็คือที่แรกเนี่ยราคาก็ยังไม่ได้ลดเยอะขนาดนี้นะครับ แต่วันนี้ก็คือมีส่วนลดให้ถึง 40,000 บาทด้วยกันนะครับเรื่องของล้อแม็กนะครับ ก็จะได้เป็นล้อแม็กเดิม จากศูนย์นะครับ ส่วนยางก็จะเป็นยาง Bridgestone เดิมๆจากศูนย์เลยนะครับ ทุกอย่างเดิมหมดเลยเพราะว่ารถมันเพิ่งจะวิ่งแค่ 400 กว่าโลนะครับ อ่ะด้านข้างครับก็จะมีเป็นกล้องด้านข้างตรงนี้ กระจกเป็นงานโครเมียมนะครับ แล้วก็ปุ่มปลดล็อกปิดล็อกเนี่ยก็จะมีให้ตรงมือเปิดนะครับ ทั้ง 2 ด้าน เพราะว่ารุ่นนี้จะได้เป็นตัวปุ่มสตาร์ทนะครับ อ่ะมาดูด้านนี้กันสักนิดนึง ตรงนี้ก็จะมีเก็บเป็นงานพวกเก็บล้าหมดเลยนะ งานหุ้มหนังพวกเนี้ยเบาะก็จะเป็นงานหนังทั้งหมดเลยนะครับ
เอากุญแจไปด้วย
อ่ะได้ครับ
มี option เสริม
เอากุญแจไปด้วยนะ โอเค อันนี้ครับด้านหลัง แล้วก็เดี๋ยว option ในจะอธิบายกันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าลองเข้าไปย้อนดูเรื่องของราคาอะไรก่อนได้นะ เพราะว่าเคยมีคลิป on ไปบ้างแล้วนะครับ แต่ว่าราคาไม่ใช่ราคานี้นะ วันนี้มาจัดโปรโมชั่นให้นะครับ สีเดิมๆบางๆเลยนะครับ แล้วก็แม็กไลเนอร์ยังไม่มีมานะ ส่วนถ้าแม็กไลเนอร์ที่ว่าเขามีมา เขาจะไม่ได้แบบครอบตรงขอบกระบะนะ ก็คือเขาจะครอบแค่ข้างในนะครับ
หาได้หรือเปล่าเนี่ย
น่าจะหายากอยู่
น่าจะหายากอยู่นะ
แต่ถ้าลูกค้าต้องการ เดี๋ยวหาให้นะครับ เดี๋ยวหาให้
นี่ครับไฮไลท์ล็อกฝาท้าย
ต้องล็อกที่ กุญแจ
แล้ว
ใช่ไหมอันนี้ล็อกอยู่ เนี่ย แล้วกุญแจเสียบ
ผิดทาง
อันนี้ทางเปิด
อ๋อ
อันนี้ทางปิดจะบอกอย่างนี้ไง
อ๋อ
จะบอกอย่างนี้ว่าถ้าเราปิดทางขวาอย่างเงี้ยปุ๊บมันคือล็อกนะแต่ถ้าเราปิดทางซ้ายปุ๊บ
เออ
มันคือเปิดล็อกแบบนี้นี่
ดีไหมพี่ว่าดีไหม
ดีนะคือเราไม่ต้องไปเสี่ยงเงินเพิ่มเติมอ่ะที่ว่าแบบจะไปล็อกฝาท้ายไปอะไรอย่างเงี้ย นะครับนี่ก็คือเป็นข้อดีของทางมิตซูที่ว่าเขาได้ ให้ตรงนี้มานะครับ เขาจะมีเป็นกล้องถอยมีเซ็นเซอร์ท้ายให้อีก4จุดนะครับไฟท้ายก็จะเป็นแบบ LED สำหรับช่วงล่าง เดิมหมดเลยนะครับ หัวน็อตส้มๆยังอยู่เลย ใช่ไหมยังสียังไม่หลุดไม่ลอกเลยนะครับแล้วก็
ใส่สวย
ล้อยางอะไหล่ก็มีให้ นะครับแล้วก็ตรงนี้ครับเป็นอาร์คใต้ตรงนี้อยู่ครบเหมือนเดิม นะครับทุกจุด เป็นไงกันบ้างครับสวยโดนใจหรือเปล่าเอ่ย
เงาอ่ะเงาจัด
ใช่ก็เดี๋ยววันรับรถอ่ะจะมีการขัดล้างทำสปาให้อีกรอบหนึ่ง
ใช่ครับ
นะครับไปเดี๋ยวไปดูด้านนี้กันต่อเดี๋ยวมันจะยืดเยื้อนี่ครับช่วงล่างด้านนี้เลข7274อยู่ครบนะครับ เลขตัวถังนั่นเอง
ใช่แล้ว
เดี๋ยวให้กล้องขึ้นด้านนี้เลยนะครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าใช้งานง่ายนะครับผม
นั่งสบาย
ใช่ อันนี้เหยียบคลัตช์แล้วก็กดปุ่มสตาร์ทได้เลยปุ่มสตาร์ทจะอยู่ตรงนี้นะ
เหมือนรถแข่ง
ใช่ครับถ้าเป็นแบรนด์อื่นอ่ะอาจจะอยู่ด้านตรงนี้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 แต่คันนี้คืออยู่ตรงนี้เลย นี่
เป็นเหยียบเบรก
อ๋อ
อ๋อเล่นมุก
<laughs> โอเคครับ นี่ก็จะเป็นรูปรถวิ่งอะไรเงี้ย
ครับผม
ก็คือเขาก็มีมาบอกชัดเจนแล้วก็เลขไมล์แค่400โลเท่านั้นเองนะครับขออนุญาตวางไว้ตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้ก็คือจะเป็นแท่นชาร์จไฟได้นะสำหรับ iOS
ใช่
ใช่ไหม แล้วก็ นี่ก็เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเลือกโหมด ตรงนี้ได้ นะครับ ดูอะไรได้หลายๆอย่าง คือออปชันเขาให้มาครบแหละนะครับผม เนี่ย เทียบเลยนะครับ ตัวจับนู่นนี่นั่น นะครับโดยรวมก็ถือว่าผ่านนะครับผมแล้วก็พวงมาลัยคือดีไซน์มาใหม่ทั้งหมดเลย นะครับ เลขไมล์แค่400โลนี่ก็ถั่วเฉลี่ยน้ำมันก็ยังวิ่งได้อีก200กว่าโลกันเลยทีเดียว
ใช่
นะ ประมาณนี้แล้วก็ หน้าจอเครื่องเล่นนะครับเป็นแบบทัชสกรีนขนาดใหญ่เลยนะครับผม มีระบบนำทางนะครับ
ไปอียิปต์ได้ไหมอ่ะ
ไปได้เนี่ยออกนอกประเทศได้เลยนะ
เออ
ออกนอกประเทศได้เลยนะครับผมนี่ฮานอยอยู่ตรงนี้ ฮ่องกง นะครับ นี่ประมาณนี้ แล้วก็ซูมดูชื่อเอา
ขี่ไปต่างประเทศได้ไหม
ขี่ไปได้นะครับผมอย่างเช่นเนี่ยเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
อืม
เราจะมาเมืองมะนิลา ไม่เล่นต่อนะเอาแค่นี้พอ แล้วก็เนี่ยเราขับมาทางเนี้ยพอมาถึงตรงนี้ใช่ไหมครับเราก็อาจจะอ้อมมา ตรงนี้แล้วขับมาตรงนี้ได้
แล้วขึ้นเรือ
ไม่ขึ้นเรือครับสามารถขับลุยน้ำได้เลย ขับลงมาได้เลยน่าจะไม่ลึกมากนะถ้ามองจากตรงนี้
หรือกลับ
เริ่มเขาเรียกเพอร์เจอร์ <laughs> เริ่มเพอร์เจอร์นะครับ
หยอกเล่นครับหยอกเล่นอย่าไปเครียดกันเสียจนเกินไป
ไม่อยากเครียดอย่าเล่นเฉยๆนี่ก็คือกดโหมดคาเมล่าได้เลยนะ มีอันนี้คือกล้องด้านหน้านะครับแล้วกล้องด้านข้างพอดีประตูเปิดอยู่แต่ถ้าเป็นกล้องถอยก็จะสลับมาตรงนี้นะครับมีเส้นกะระยะเอียงไปเอียงมา นี่ประมาณนี้ นะครับผมชัดเจนนี่อันนี้ด้านหน้าเขาก็จะเอียงไปเอียงมากะระยะได้ค่อนข้างแม่นยำ
ใช่
นะครับ 99.99 เลยทีเดียวกับที่เขาให้ได้การกะระยะมานะครับ อีก 0.01 อันนี้ผมไม่แน่ใจเพื่อไว้การพลาด
เพื่อไว้
<laughs> นะครับ แล้วก็แอร์นะครับผมจะปรับ อะไรอะปรับ auto ก็ได้ปรับ manual ก็ได้นะครับผมอุณหภูมิแยกฝั่ง นะครับ ปุ่มสตาร์ทช่องเสียบ USB พวกนี้นะครับผมเสียบ Type C อะไรพวกนี้เสียบได้เลยนะครับแท่นชาร์จไฟเกียร์ธรรมดา6 speed นะครับผมคอนโซลสวยๆเลย นะครับแล้วก็นี่มีเก๊ะโหลดแบบนี้นะครับ นี่ด้านล่างด้านบนนะครับผมและก็ที่สำคัญเรื่องของราคานะวันนี้ 689,000 บาทนะครับมีส่วนลดเลยทันทีถึง 40,000 บาทเหลือเพียงแค่ 649,000 บาทเท่านั้นครับแล้วก็ส่วนของ แอร์ด้านหลังอ่ะคือเขาจะดูดความเย็นนะจากตรงนี้ผ่านช่องนี้ไปนะครับแต่เรื่องของแรงลมอ่ะสามารถปรับข้างหลังได้เลย นะครับ
มันไม่ได้เป็นแอร์นะแต่เป็นการดูดเข้าไป
ใช่มันเป็นการดูดนะครับผมก็คือเหมือนแบบดูดความเย็นเข้าไปแล้วก็ให้ลมอ่ะมันทำงานข้างในตรงนี้อีกทีหนึ่ง นะครับ โอเคป่ะเดี๋ยวไปสรุปให้ฟังกันนะครับผม
นะครับไป
ไปครับ
เครื่องก็ทำง่ายๆใช่ไหม
ใช่ครับผมแค่ปลายนิ้วอ่ะดูเครื่องยนต์แล้วเรียบร้อย นะครับ อ่ะวนไหม
ได้
อ่ะเดี๋ยววนอีกสักรอบหนึ่งนะครับผมเพื่อที่ว่าคุณลูกค้าอยู่ไกลๆนะครับก็จะได้ตัดสินใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นวันนี้ก็คือมาแบบ ถล่ม ดั้มราคากันให้เลยนะครับก็ท่านใดที่สนใจนะครับผมสามารถเข้ามารับชมรถตัวจริงครับได้ที่ KR Smart Car สำนักงานใหญ่ของเราอยู่เขตอำเภอเมืองนครปฐมนะครับผมอยู่เส้นถนนมาลัยแมนครับช่วงหลักกิโลเมตรที่ 14 อยู่ฝั่งขาออกมาจากตัวเมืองที่จะมุ่งหน้าไปกำแพงแสนไปสุพรรณบุรีนะครับโอเคอ่ะเดี๋ยวมาอันนี้สักนิดนึงนะครับผมย้ำเรื่องของ ราคากันอีกทีหนึ่งนะครับคันนี้เป็น Mitsubishi Triton 2023 นะครับ 4 ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดาเลขไมล์แค่ 400 โลนะครับผมเป็นตัว 2.4 Ultra ท็อปสุดในรุ่นขับ 2 เกียร์ธรรมดานะครับย้ำอีกทีนะเลขไมล์แค่ 400 โลเท่านั้นเองครับจากราคา 689,000 บาท วันนี้ลดราคาเลยทันที 40,000 บาทครับเหลือเพียงแค่ 649,000 บาทเท่านั้นครับสนใจครับผมโทรเข้ามาได้เลยครับที่ KRsmartCar หรือแอดไลน์เข้ามาได้ที่ @KRsmartCar ได้เลยครับชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยครับและในคลิปถัดไปครับจะมีรถอะไรมาแนะนำหรือว่ามาจัดโปรโมชั่นให้กับฝากติดตามกันไว้ด้วยครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ